เหมือนเดิมครับ เป้าหมายผมคงไม่พ้นร้านพี่จอร์ดครับ มาแวะร้านพี่จอร์ดนะฮะ มาแวะร้านคุณวรสิงห์นะครับ แวะร้านคุณวรสิงห์นะฮะ เนี่ยครับ ร้านคุณวรสิงห์นะครับ ร้านคุณวรสิงห์นะฮะ เราต้องมาอุดหนุน สวัสดีครับ เราต้องมาอุดหนุนครับ เอาก้อย ก้อยดิบ ก้อยนะฮะ นี่คือก้อย บอกตรงๆครับ ร้านนี้อร่อยมากครับ อร่อยจริงๆฮะ
เอาแบบผมร่วงหรือผมดี
เอาเลยฮะ เอาเลย พอโอเค
ปกติ นี่ครับ เราก็โคเลโคเลก่อน ตามสเต็ป
ขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากครับ